ใน มีบันไดขึ้นด้วย ขึ้นเลยลูก บันไดเลื่อน กินหันมา กินครับ อ่า
เวลาเขาให้ทำอะไรก็ทำไปลูก
แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูการแสดงกันนะคะ อุโมงค์ มีบันไดเลื่อนด้วยนะ โมกหันมา อ่ะไม่ไปสิโบกมือสิโบกมือสิอ่า เรากำลังเข้าอุโมงค์แล้วนะคะเด็กๆ
เต่ามีเต่าด้วย เต่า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  เต่าเต่าเต่าไม่เอกเต่า เต่าไม่เอกเต่า
นี่ครับ
แล้วขอให้เดินขอให้ดูไง
ขอให้ทำช้าๆให้ดู อ่าเข้าไปอุโมงค์อีกนะ อ่าหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา อ่ะไปขึ้นดูไปขึ้น นี่เราไม่ต้องเดินเพราะว่าทางเดินเนี่ยมันจะเลื่อนเลื่อนให้เราไปเรื่อยๆ
กระโดดจะกระโดดจะไม่ต้อง
โอ้นี่ตัวอะไรครับลูกดูนี่ดูนี่ ตัวใหญ่มากเลย
ถ่ายรูป
อ้าวเหรอ ถ่ายวิดีโออ่ะ
กระจกก็แตก
ห้ามใช้แฟลชลูกแต่ใช้วิดีโอได้ โอ้ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยนี่
ใหญ่กับเพนกวินอีก ถึงแล้ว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 เอ้ยมุกมุกถึง มุกถึง อ่าหนึ่ง อ่า นี่มานี่แล้ว ใช่มีอุโมงค์ยักษ์เลย อุโมงค์เยอะเลยอุโมงค์เข้าไปลึกเลย ปางกินพาไป อ่าตอนนี้เป็นอะไรอะไรนะพื้น อ่าพื้น
ไม่ต้องจับ
มันไปเองใช่ไหม อ่าดู เดินเดินไปนิดนึง อ๋อมันไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆเพราะเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไม่ต้องเดินใช่ไหม อยู่กับที่ อ่าเงยดูสิดูปลาเต็มเลยเนี่ย
ไปอย่างช้าช้า
ฮะ
หายไปไหนอ่ะ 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 ไม่ต้อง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 ให้เขาแต่ไรละเดินดีกว่า
เดี๋ยวรอแม่มุกด้วยครับ
อุ้ย
นี่นี่ปลา อันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะอุโมงค์นี้
อู้
อุโมงค์ปลานี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลย
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะให้อาหารได้ใช่ไหม
ใช่
ขอจะบรรเลงเอา
อืม เราก็จะดูไปเรื่อยๆอ่ะอุ่นอะไรฮะ เปิดแอร์เย็นเจี๊ยบ ยืนอยู่กับที่มันก็ไปแล้วลูก ยืนอยู่กับที่มันก็ไปแล้ว
อ๋อดูข้างบนดิ
เป็นไงมีความสุขไหมครับ
มีครับ
มีความสุขมากไหมครับ
มีครับ
อ๋อ เดี๋ยวก็จะเดินไปเรื่อยๆใช่ไหม ไม่ต้องเดินหรอกยืนเฉยๆมันก็ไปใช่ไหม
ดูสิอย่างช้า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 
ใช่ มันเป็นบันไดเลื่อน ช้าๆช้าๆนะคะ เราจะออกจากอุโมงค์แล้วนะเนี่ยอุโมงค์ยาวมากเลย
เพราะอีโคตรเยอะ
อุโมงค์ยาวมากเลยนะคะ อ่า เราก็จะถึงแล้ว อ่า ออกจากอุโมงค์ เดี๋ยวเราก็รอก่อน รอแม่มุกก่อน แม่มุกอยู่ไหนนะ แม่มุกอยู่ไหนนะ หาแม่มุกก่อน โอ้อยู่นู่น
ไม่รู้มันเร็วเดินก็ได้ เดินก็ได้ อ๋อ
นี่ไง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 แม่มุก นู่นนู่นนู่นแม่มุกอยู่นู่น แม่มุกมาแล
แต่เนี่ย
้ว
แต่เนี่ยมันช้ามากเลย
อ่ะเราก็ออกจากอุโมงค์แล้วนะคะ เย็นสบายมากเลย แล้วก็ ทางออกละ ไปสู่ทางออกแล้วนะคะ
เข้าน้ำเป็นลูกพี่เดี๋ยวเดี๋ยว